ค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ อี พี นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการนะคะ ยกเลิกการผูก Facebook นะคะกับแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอป TikTok นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่เรานะคะได้ผูก Facebook ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการนะคะ ยกเลิกการผูกแอป Facebook นะคะ ไปดูวิธีการพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเปิดแอป Facebook ขึ้นมาค่ะ แอปพลิเคชัน Facebook นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ไปที่ขีดสามขีดค่ะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ ให้เลือกที่การตั้งค่านะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะทุกคน อ่า จะเจอคำว่าสิทธิการอนุญาตนะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกคำว่า แอปและเว็บไซต์นะคะ ในการผูกแอปและเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า แอป Shopee นะคะ Shopback ต่างๆนะคะ ที่เราได้ทำการผูกเนี่ย ก็จะแสดงขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแอปนะคะที่เราทำการผูกกับ Facebook ไว้นะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อแอปและเว็บไซต์นะคะ เพื่อให้รวมแอปที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ แล้ว ตัวข้างล่างนะคะที่เป็นดูเพิ่มเติมก็จะมีแอปเพิ่มเติมที่เราทำการผูกนะคะ กับ Facebook ของเราต่างๆนานาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือว่าจะเป็นการใช้งานที่หมดอายุไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมายกเลิกนะคะ Facebook กับ TikTok นะคะ เราก็ทำการคลิกไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประวัติของการใช้ Facebook นะคะ ที่ผูกกับ TikTok ก็คือจะเพิ่มเมื่อวันที่สองพฤษภาคม ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีอันนี้แจ้งเตือนมานะคะ เราก็จะทำการลบออกเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ลบการ อนุญาตให้ Facebook แจ้ง TikTok ว่าการเชื่อมต่อนี้ถูกลบออกแล้วนะคะ พวกเขาอาจจะเสนอวิธีการเข้าระบบต่างๆนะคะ เราก็ทำการลบออกเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอป Facebook ของเราก็ไม่ได้ผูกกับแอป TikTok อีกต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแอป TikTok นะคะ ที่เราทำการผูกกับ Facebook ไว้นะคะ อ่า ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะไม่มีนะคะประวัติการและไม่มีการผูกกับ แอป ติ๊กแอป Facebook แล้วนะคะ ก็ทำการยกเลิกการผูกกับแอป Facebook ไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะผูกกับ Facebook อีกนะคะ เราก็ทำการเพิ่มการ ผูกการ เชื่อมต่อได้เลยนะคะ